อ่าสวัสดีแฟนๆ Pageant Insider แล้วก็ช่อง Arty Universe นะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ True Auditorium ชั้น หก อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะเป็นเอ่อรอบรอบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ รอบ Keyword Battle ของสาวๆ Keep or Kill นะ ตอนนี้สื่อมวลชนเต็มเลยเพราะเป็นการเปิดตัวสาวงามทั้ง สามสิบ คนในชุดสีแดง เดี๋ยวที่พาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ มีช่างอู้โถนักข่าวเต็มเลยทุกสำนักเลยมีทั้งทีวีพูข่าวสดทุกอย่าง ฉันก็มาด้วยแต่เราไม่รู้ว่าเขาเขาจะให้เราไปหรือเปล่าเธอดูสิ ให้ดูให้ดูนักข่าวก่อน นักข่าวเต็มเลยก็โทรมีช่องกล้องช่องไฟเต็มไปหมดเลยมีนี่ทีวีพูข่าวสด หนังสือพิมพ์ เพจนางงาม เพจนางงามมามากมายตั้งหลายเพจ มีแบบว่าเออจอกจอกนางงาม แล้วเพจอะไรอีกนะอาทิตย์จำไม่ได้แล้ว คุณคุณน้องคนนั้นน่ะ ไม่รู้เต็มหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็มีเขาเรียกว่าต้องใช้ว่าเป็นสเปรย์ของ ดี เอ็น เอส ไม่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ใช่ไหมครับแต่เป็นแต่เป็นแบคทีเรียที่สามารถเอ้ยเป็นเป็นสเปรย์ที่สามารถฆ่าแบคทีเรียทั้งตัวเลย
ไม่ใช่ลูก เป็นนวัตกรรมนาโนค่ะลูก
นาโน
เราใช้ในทำเนียบขาว
อู้
กับใช้ในนาซาค่ะ
เลิศมาก
ดังนั้นมันไม่ทำลายเนื้อผ้า
ไม่ทำอะไรเนื้อผ้าเลย ไม่ใช่แอลกอฮอล์แต่สามารถฆ่าแบคทีเรียได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่เลย ไม่ มันเป็นการดูดจับตัวแบคทีเรียเข้ามาแล้วก็ทำลายทิ้ง
ดูดจับ ปังมากเลย เพราะพี่อาร์ตี้จำได้อยู่เอ่อตอนที่มาวันแรกน่ะ สามารถสเปรย์ให้กับชุดสาวๆ ชุดสาวๆ ก็ยังสวยปังอยู่เข้าไปในกอง ปังไม่ไหวเลย นี่พี่อาร์ตี้มาดูกันนะ นี่ถูช่องกล้อง ช่องกล้องช่องไฟเต็มไปหมดเลยฉันตื่นเต้นมากเลย นี่เดี๋ยวเขาจะให้นางงามมาปรากฏกายตรงนี้เดี๋ยวเขาให้นางงามมาปรากฏกายตรงนี้นะ แล้วก็เอ่อถ่ายรูปกันเต็มหมดเลยเห็นไหมดูช่องช่องกล้องมากันเต็มเลย กล้องปังมาก กล้องปังไม่ไหว เดี๋ยวพี่ตี้ไปถ่ายตรงนี้ก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง นี่แบบนี้ นี่คือทีม Power Passion เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนวิโจฉันตื่นเต้นมากเลย ฉันอยู่กับกล้องกับไฟอ่ะ สุขุมวิทครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยค่ะ อือหือ คุณคุณ ฉันว่าแล้ว คุณคุณ สวัสดีค่ะ ป่าวิดีโอลงเพจ คุณคุณค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีปีปอดเปียะอยู่ด้านนู้น Power of Passion Power of Passion นี่ อันนี้น้องๆมาจาก ซี เอ็น เอ็น Cloud ก็เพจนางงามก็มาเต็มไปหมดเลย นี่ ตรงนี้ นี่ แล้วยี่ปอเปียะก็มาเลยปอเปียะก็ไม่เคยพลาดสักงานนะ ไม่มีงานไหนที่ไม่นี่พลาดนะไม่พลาดเลย อันนี้คือ อันนี้คือแม่ปั๊บค่ะ เจ้าหน้าที่คือสวยค่ะ คือชีก็จะบอกว่าไม่อยากออกกล้องนะ แต่ว่าชอบไงแบบว่าเออเข้าใจไหม คือไม่อยากออกกล้องหรอกแต่แบบว่าชอบ present ตัวเองไงสวยไงนึกออกไหมชอบชอบนั่งในอ่างอ่ะเข้าใจไหมเอออ่ะสวัสดีแม่ปอเปียะก็ยังสวยอยู่ครับสวัสดีครับ อันนี้อาร์ตี้ก็เดินไปเรื่อยๆรอบๆเดี๋ยวพามาดูงานนี้ Mut นะครับผม เดี๋ยวไปยุ่งกับฉัน อ่ะเดี๋ยวเรารอกันนะ เมื่อกี้แอบเห็นสาวๆแล้วแอบเห็นสาวๆแล้วปังมากเลย สาวๆหลายๆคนสวยมากจะบอกว่าชุดของเอลซ่าแย่งซีนมากเลยเป็นนกกระจอกอุ้ยใบได้ไหมเป็นนกกระจอกเทศแล้วเป็นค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 นเต็มไปหมดเลยแอนชิลีก็เลิศวันนี้หลายๆคนมาในธีมชุดแดงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมดูอีกประมาณเอ่อหกโมงอีกประมาณหกโมงเดี๋ยวเขาไลฟ์กันทางเพจกอง พี พี ที วี อย่าลืมติดตามชมนะครับผมนี่ลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่สวัสดีครับ